ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผมพ่อชัยกับเมตั้มตลอดกินเที่ยวครับผม วันนี้พ่อชัยมา แยก ต้นดอกไม้พี่น้องเป็นริบบิ้นนะครับผม ริบบิ้นสีชมพูนะครับ มันหลายแล้วพี่น้องมันแตกออกมาเนี่ย แยกออกมา ตัดออกมาเทื่อละหน่อยนะครับเพื่อจะได้ปักชำใส่กระถางไหมครับผมเพื่อมันจะได้แตกออกนะครับนี่ แยกออกมาใส่กระถางไว้ นี่ครับ ตอนนี้เริ่มแตกขึ้นมาหลายแล้วครับผม เริ่มจะเป็นทรงผมแล้ว เลยมา บอกวิธีการแยกครับผม เพาะชำอันใหม่นะครับ อุปกรณ์ก็ เป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะครับผม จิ้ม เพื่อจะได้เข้าร่องนะครับ นี่ครับแยกหักออกเลยครับผม เทละหน่อยนะครับ ใส่ไม้เสียบลูกชิ้นนี่จิ้ม ลงไป เฮ็ดไปเรื่อยๆครับผมจนเต็มกระถางครับ ฝึกการทักษะการคนใจเย็นพร้อมครับผม ซื้อมากระถางน้อยๆครับพี่น้องซื้อมาก็บ่แพงดอก กระถางรู้สึกจะกระถาง4 นิ้วครับผม แต่บ่แพงก็เป็นร้อยอยู่ครับพี่น้อง แต่มามันแตกออกก็ มาแยกออกนะครับ ดินกับใส่ก็เกือบ เต็มแล้วมันจะมีขอบอยู่ครับพี่น้องดินเพราะว่า ถ้าใส่ตรงไหลมัน จะสูงนะครับ ใส่พอดีมันก็จะได้ฟูขึ้นพอดีเต็มพอดีครับผม คอยแยกไปครับพี่น้องพอให้ได้เต็มกระถางนะครับ แต่ใช้เวลาพอสมควรครับผมใจเย็นๆครับผม ใบข้างล่างนี่เด็ดออกเลยครับผม ดึงออกเลยครับ ประมาณนี้เลยครับผม นี่ก็เต็มกระถางพอดีครับผม ครับ ได้แล้วกระถางหนึ่งนะครับผม ก็ใช้เวลาพอสมควรครับผม ใจเย็นๆ ครับผม ครับ คลิปนี้พ่อชัยขอจบคลิปครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามพ่อชัยกับแม่ยายตั้มตลอดกินเที่ยวนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อชัยกับแม่ยายตั้ม จะได้มีคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม จั่งใดก็เข้ามาติชมนะครับพี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายครับผม ครับ คลิปนี้พ่อชัยแม่ยายตั้ม สวัสดีครับ